สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ วันนี้นะคะแฟงจะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้รู้จักเกี่ยวกับแท่งเทียนนะคะ เพราะก่อนที่เราเนี่ยจะเล่นหุ้นทำกำไรนะคะ เราจะต้องรู้จักแท่งเทียนก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเข้าออเดอร์เดี๋ยวแฟงจะมาไลฟ์ในครั้งหน้านะคะ แต่วันนี้ให้รู้จักกับแท่งเทียนก่อนนะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับคนที่ตั้งใจเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เริ่มกันเลยดีกว่านะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะมารู้จักแท่งนี้ก่อนเลยนะคะ Hanging Man นะคะ ในประเทศเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าคนแขวนคอนะคะ เราเนี่ยเวลาเราเล่นหุ้นเนี่ยเราจะเจอเพราะ3ตัวเนี้ยมันคือจุด กลับตัวที่เราจะต้องรู้จักนะคะ คือเราจะต้องรู้จักพื้นฐานเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่รู้จัก3ตัวนี้เราก็จะเทรดไม่ได้นะคะ มันจะมีทั้งสีแท่งแดงแล้วก็แท่งเขียว ตอนนี้แฟงขอแนะนำเป็นแท่งแดงก่อนนะคะ นี่คือ hanging man นะคะอยู่ในมันจะอยู่ในจุดกลับตัว ถ้าเป็นเทรนลงมันก็จะลงนะคะ ในส่วนของการเข้าออเดอร์เดี๋ยวไลฟ์หน้าเดี๋ยวแฟงจะมาอธิบายนะคะ อันนี้เรียกว่า inverted hanging man นะคะ ก็คือโดนแขวนคอข้างล่าง อันนี้โดนแขวนคอข้างบนนะคะ ส่วนตัวเนี้ย เรียกว่า shooting star นะคะ ทำไมถึงไม่เรียกเหมือนกัน อันนี้มันไม่มีไส้เห็นไหม ส่วนอันนี้มีไส้ อันนี้เรียกว่า shooting star ก็คือดาวตกนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูแท่งสีเขียวกันนะคะ แท่งเขียวเนี่ย หมายถึงขาขึ้น แท่งแดงหมายถึงขาลงนะคะ เรามารู้จักแท่งนี้กันนะคะ แท่งนี้คือ hammer hammer ที่แปลว่าค้อนนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็จะเจอในตลาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ inverted hammer นะคะ มันอันนี้แบบหงาย อันนี้แบบคว่ำส่วนอันนี้มีไส้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีไส้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่แฟงจะเรียกมันว่า rejection candle นะคะ ตั้งเองนะคะ อันนี้ตั้งเองนะคะ เพราะมันทำให้เรารู้ว่า มันเป็นจุดกลับตัวนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ มาดูเลยนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่า two reversal นะคะ หรือคนในไทยเรียกว่าแท่งคู่มหาปลัยนะคะ ทำไมถึงเรียกแท่งคู่มหาปลัยเอามาดูกัน ถ้าเราเห็นแท่งเขียวแท่งเนี้ย แล้วก็แท่งแดงตามด้วยแท่งแดงนะคะสองแท่ง เท่ากันหรืออาจจะเลยไปนิดนึง แบบไม่เวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์ สักประมาณเนี่ยค่ะ ให้มันเท่ากันอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าแท่งที่2เป็นแท่งสีแดง เราสามารถ sell ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นขาลงได้ทันทีเขาเรียกว่าแท่งคู่มหาปลัยนะคะสลับกัน ถ้าแท่งแดงนำหน้า แท่งเขียวตามหลังเท่ากับแท่งแดงเลย ก็จะกลายเป็น buy นะคะ ก็คือซื้อขึ้นนะคะ ซื้อขึ้นนะคะ ซื้อขึ้น ถ้าสมมุติว่าเขียวนำหน้าแดงตามหลังแสดงว่า sell นะคะอ่ะมาคู่ต่อไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า outside bar นะคะ ก็คือ แท่งใหญ่ แท่งแดงแท่งใหญ่ใหญ่กว่าแท่งข้างหน้า ในไทยเราเรียกว่าแท่งกลืนกินนะคะ เขมือบเขมือบเขมือบแท่งหน้าเงี้ยค่ะ ถ้าเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ อยู่ในเทรนลงนะคะ เราสามารถขายได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าแท่งกลืนกินนะคะ สลับกันเลยค่ะ สมมุติว่าเป็นเทรนขึ้น สมมุติว่าเป็นเทรนขึ้นนะคะ ข้างหน้าแท่งแดงเนี่ยเล็ก แต่แท่งเขียวเนี่ยกลืนกินไปเลยนะคะ กลืนกินแท่งแดง แสดงว่าเราต้อง buy นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า outside bar นะคะ หรือแท่งกลืนกินนะคะ เรียกง่าย ๆเลยอ่ะต่อไปเมื่อกี้มี outside bar แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็น inside bar นะคะ inside bar คืออะไร แท่งข้างหน้า ใหญ่กว่าแท่งข้างหลัง แท่งข้างหลังเล็กกว่า แท่งข้างหน้า ไม่สับสนเนาะ แบบนี้เนี่ยตลาดมันกำลังจะบอกเราว่า มันกำลังจะหาทิศทาง มันมีโอกาสทั้งขึ้น แล้วก็ลงนะคะ มีโอกาสทั้งขึ้นแล้วก็ลง ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่ามันจะขึ้นหรือลง เดี๋ยวมารอดูไลฟ์สดรอบหน้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่า inside bar นะคะ แท่งข้างหน้าใหญ่กว่าแท่งข้างหลังนะคะ โอเค ต่อเลยค่ะ มานี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า doji ค่ะ มันเป็นคล้ายๆกับเครื่องหมายบวกเลย อันนี้เขาเรียกว่า doji นะคะสองแท่งนี้นะคะ มันจะบอกเราว่า มันไม่รู้จะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะคะ ซึ่งเราจะเข้าออเดอร์ยังไง แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นมันจะลง เรามาดูไลฟ์สดรอบหน้านะคะ จะมาไว้แค่ว่า 2 แท่งเนี้ยมันกำลังหาทิศทางตลาดนะคะ อันนี้เรียกว่า doji นะคะ อันนี้เรียกว่า long doji นะคะ ก็ doji ขายาวอะค่ะ ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยอะเนาะ doji ขายาว พออันนี้นะคะสามแบบแท่งเทียนที่เราไม่ควรเล่นนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ Gravestone Doji นะคะ Gravestone Doji แล้วก็ Dragonfly Doji นะคะ ตามด้วย Four Price Doji นะคะสามแท่งนี้ห้ามเล่น ห้ามเล่นเด็ดขาดนะคะ เพราะแท่งนี้มันจะบอกว่าทั้งซื้อทั้งขายมารวมกันที่จุดนี้ ทั้งซื้อทั้งขาย ราคาปิดราคา เปิด ส่วนอันเนี้ยก็คือ4 four price doji ก็คือราคาซื้อราคาขายราคาเปิดราคาปิดมาอยู่ที่เดียวกัน มันหาทิศทางยังไม่ได้ เราไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้นะคะ 3 แบบนี้นะคะจำเอาไว้นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ฮารามินะคะ ฮารามิทำไมเรียกถึงว่าฮารามินะคะ ก็คือคนท้องนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะฮารามิหน้าตาเป็นยังไงสมมุติไปเลยนะคะ ว่าแท่งเทียนแท่งเนี้ยสีเขียวเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ มีหัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผม ตรงนี้ก็คือท้องป่องนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฮารามิหรือแท่งเทียนคนท้องนะคะ วิธีการเข้าออเดอร์รอไลฟ์ต่อไปเช่นเดิมนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นฮารามิแท่งแดงเป็นคนท้องนะคะ แท่งแดงเป็นคนท้อง ลูกในท้องเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้แท่งเขียวเป็นคนท้อง แท่งสีแดงเป็นลูกนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเหมือนคนท้องนะคะ ถ้าเราจำง่ายๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่ยากเลยเวลาเราเทรดนะคะ ต่อไปค่ะ spinning นะคะ เราจะเห็นแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกให้เราเข้าออเดอร์ทั้งในขาลงแล้วก็ขาขึ้นนะคะ วิธีดูนะคะ มันจะมีแบบของมันนะคะ ชื่อว่า Morning Star กับ Evening Star นะคะ Morning Star กับ Evening Star นะคะสองตัวนี้ก็เป็นจุดยืนยันเกือบ 100%ว่าเราควรจะซื้อลงหรือซื้อขึ้นนะคะ โอเค สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ Tower Top นะคะ Tower Top อันนี้สูตรนี้แฟงจะเล่นเฉพาะใน Forex เท่านั้น เพราะอะไร สมมุติว่าแท่งเขียวแท่งใหญ่ยาวมากนะคะ แล้วก็มีแท่งเล็กๆๆๆเยอะๆไปหมดเลย แล้วก็มาเกิดแท่งแดงนะคะ ใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันจะบอกให้เรา sell หาทำกำไรได้นะคะ ตั้งเวลาทำกำไรได้ใน Forex นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าเกิดแท่งแดงมาก่อนนะคะ แล้วก็มีแท่งเล็กๆนะคะ แล้วอยู่ๆก็มีแท่งเขียวใหญ่ขึ้นมาใกล้ๆกัน เขาเรียกว่ายังไงนะ ตรงเนี้ยอาจจะมีประมาณ 10 แท่งนะคะ แต่ถ้าแท่งเนี้ยใหญ่ใกล้ๆเคียงกับแท่งนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำกำไรเข้าออเดอร์ buy ได้เลยนะคะคู่แบบนี้นะคะ คู่แท่งเทียนแบบนี้สามารถเล่นได้ใน Forex เท่านั้นนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นความรู้ไลฟ์แรกนะคะ ที่แฟงตั้งใจจะบอกเพื่อนๆนะคะ ก็
ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะลองนะคะเอาไป test กับเงิน demo ดูนะคะว่าเอ้ย เราไป ที่เราได้ดู คลิปจากที่แฟงลงให้เนี่ยนะคะมันมีแท่งเทียนที่แฟงบอกไปบ้างหรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์ที่2นะคะแฟงจะมาบอกวิธีการเข้าออเดอร์นะคะ คือ แฟงจะบอกว่า แท่งเทียนอ่ะเราดูไม่ยากเลย ถ้าเรา เกิดความเคยชิน ถ้าเราเข้าบ่อยๆ เราศึกษาเราเรียนเราระบายสี ถ้าเกิดเราจำไม่ได้เราก็ ใช้วิธีการจดบันทึกเอานะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น โอเค นี่ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ แล้วก็หัวอาจจะยุ่งหน่อยๆนะคะ พอดีว่า <laughs> มันกระทันหันนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ แล้วก็มาดูวิธีการเข้าออเดอร์ว่าแฟงเนี่ยเข้าออเดอร์ยังไง โอเคนะ บ๊ายบายค่ะ